ໂອ້ຍ ບໍ່ຂີ່ ຍ່າງໄປນຳກັນ ບໍ່ຂີ່ນະ. ເຂີນກ້ອງອະເດີ.
ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່ ເຫັນບໍ່?
ນ້ອຍນະ ປາດ ເປັນເຂ້ຍເຟືອງຫັ້ນນະ ເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ແບບໂຄດທຸກເລີຍທຸກຄົນ ໂຄດຍາກເລີຍຫັ້ນນະ ແບບທໍລະມານ ແບບວ່າເຮົາໄດ້ເຂ້ຍຟຶດໆໆ ໄດ້ໃສ່. ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງມີນາສາວຫຼວງພະບາງເດີທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ນາທຸກຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຄືຖ້າລົດໄຖຢູ່ ຖ້າລົດປັ່ນເຂົ້າຢູ່ເນາະ ເພິ່ນຍັງບໍ່ທັນມາຮອດເທື່ອ. ກັບກຸກກິກກໍເລີຍວ່າຍ່າງ ກຳລັງຍ່າງເຂົ້າມາເນາະ. ແມ່ນ ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ແດດແບບຕັບແຕກຂະໜາດເລີຍ ແດດຮ້ອນຂະໜາດເລີຍທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ຖ້າລົດເນາະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມາຕອນໃດ. ໂອ້ ທຸກຄົນໄດ້ຍິນສຽງລົດມາລະ ໄດ້ຍິນສຽງລົດມາລະນະ. ໜ້າຈະແມ່ນລົດມາລະເນາະ ໜ້າຈະເຂົ້າມາໃນບ້ານລະ ເພາະວ່າເມື່ອກີ້ໄດ້ຍິນວ່າອັນເຂົາເຈົ້າໄປປັ່ນຢູ່ເທິງພູພຸ້ນທຸກຄົນ ໄປປັ່ນຢູ່ເທິງພູ ໄປປັ່ນໃຫ້ ອັນ ໜ້າຈະເປັນປັ່ນເຂົ້າໄຮ່ບໍເນາະ ເພາະວ່າປັ່ນຢູ່ເທິງພູສູງພຸ້ນ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້ານັດກັນວ່າ 11 ໂມງ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ແມ່ນ ໂອ້ 11 ໂມງປາຍ 1 ໂມງເຄິ່ງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ສວຍຂະໜາດແມ່ນບໍ່?
12 ໂມງ.
ເອົາ ທຸກຄົນ ດຽວໄປຖ້າເບິ່ງກັນທຸກຄົນເນາະ ໜ້າຈະແມ່ນລົດໃກ້ຈະມາ.
ໂອ້ ບໍ່ ບັກໂດ ໝູເດ້ງ ໝູເດ້ງ
ໝູເດ້ງ ໝູເດ້ງ.
ເອີຍ ບັກໂດ ມັນໂດດເຮັດດຶງດຶງ.
ໄປທຸກຄົນ ດຽວຖ້າລົດມາກ່ອນເນາະທຸກຄົນເນາະ ດຽວມາຖ້າເບິ່ງກັນວ່າຊິມາຕອນຈັກໂມງ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ລົດປັ່ນເຂົ້າມາແລ້ວ ຫາກໍມາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ພໍດີຍ່າງລົງມາລຸ່ມພີ້ກໍພໍດີລົດປັ່ນເຂົ້າມາຮອດເລີຍ. ເຂົາເຈົ້າມາຫຼິ້ນກິນປາຢູ່ນ້ຳຊານທຸກຄົນ. ບັນຍາກາດມີແຕ່ບ່ອນນີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ບ່ອນເປັນຕາຫຼິ້ນສຸດໆແລ້ວນະ ນ້ຳຊານນີ້. ໂອ້ຍ ຂອບຄຸນຄ່ະ.
ຂີ້ນ້ຳ.
ສ່ຽວ
ວັນນີ້ແຫຼະ ຢູ່ໂຮງຮຽນມັນມັກເວົ້າໃຫ້ເຮົາວ່າ ກິກສາວນ້ອຍລອງສານ.
ໂອ້ຍ ກິກ ໂອ້ຍ ບໍ່ຂີ່ ຍ່າງໄປນຳກັນ ບໍ່ຂີ່ນະ. ເຂີນກ້ອງອະເດີ.
ໄປ
ອ້າວ ອັນນີ້ນີ້ມັນລູກອັນນັ້ນຫັ້ນຫວາ? ໂອ້ ຫວາ ທຸກຄົນ ເບິ່ງແດດ ປ້າດ ແດດເປັນຕາຕາຍຂະໜາດເລີຍ. ປາ ຕອນນີ້ເຂົາເຈົ້າໜ້າຈະກອງເຂົ້າແລ້ວໝົດລະ ຖ້າແຕ່ລົດປັ່ນຢ່າງດຽວເລີຍຕອນນີ້ນະທຸກຄົນ.
ร้อนแรงมากนะคะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะ กุ๊กกิ๊กบ่ได้ไปโฮงเฮียน ก็เลยได้มาปั่นข้าวเฮ็ดเวียกอีหยังซอยเพิ่น เพราะมีนากะคันถ้าว่ามื้อนี้เป็นมื้อกรีดยางนี่คือสิคึดยางงอเลยทุกคน เนื่องจากว่าเฮากรีดยางละเมื่อยเนาะ ไคแต่ว่าเขาเจ้ามาปั่นมื้อที่เฮาพักหน้ายางเนาะ มื้อที่เฮาเข้ารอบอะนะ ป่ะๆ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะว่าสิมีคนหลายส่ำใดทุกคน ตอนนี้ย่างเข้ามาในไปแล้วทุกคน โอ้ย ยังคือมีฟาดเข้าอยู่ มันยังบ่ทันแห้งหรือว่าจั่งใดวะ อ๋อ เจ็ดอัพไปอาบน้ำมาเลยค่ะเนาะ เจ็ดอัพเอ้ย เฮ้ กะสั่งกันนะทุกคน คิดอยากเลี้ยงหมาแต่บ่มีหมาให้เลี้ยง เอ้า คือมีอันเข้ายังหลายแท้ คนละเจ้าหวะ หรือว่าจั่งใดวะ อันนี้เขาเจ้าเกี่ยวฟาดทุกคน เกี่ยวคือบ้านมีนาเลย เกี่ยวฟาดจั่งซี้ไว้ เกี่ยวเหมือนบ้านมีนาเลยนะคะ อู้ กองข้าวก็ใหญ่เติบ บ่แม่นรุ่นของแม่ปีพี้บ่ทุกคนเอ้ย รุ่นหลายๆ ของส่ำของแม่ปีหรือว่าหลายกว่า ว่ากองข้าวกองใหญ่แฮงเนาะ กองข้าวกองบักใหญ่นี่ ป้า เพิ่นว่าสิได้เท่าใดเพิ่นว่า
100 ปลาย
แม่นบ่ 100 ปลายเพิ่นว่านี่ เขาว่ากะว่ารุ่นแบบ 70-80 เลยพี่นาว่านะ เพิ่นตามว่า 100 ปลายทุกคน ก็น่าจะเนาะ เพราะว่ามันกองใหญ่แฮงทุกคน นี่รวงนี่นะ เพราะว่าปกติหน้านี้มันก็ได้ระดับ 100 อยู่แล้วทุกคน
เอามาทางนี้บ่ได้ค่ะ ตกลงก็ย่านมันนะ
เอาเพิ่นมาตัวนี้เด้ซั่น
มันตกหนา เอามามันจะปั้นไปทางนั้นบ่ได้
อันนี้นะ บอก ตัวนี้บ่แม่นของเพิ่นบ่
เอามาทางนี้
โอ้ คนละเจ้าเนาะ คิดว่าเจ้าเดียวกัน เพราะว่ามีแต่ส่ำนี้ทุกคน คนหลายอยู่เด้เนาะ คนบักหลาย
กองข้าว 100 นะเนี่ย กองข้าวนี่นะ
กอง 100 บ่เอา เอา 200
โอ้ น้อยกว่านี้หลาย กองข้าวประมาณมาปลาย
ตัวนี้ 2 วา ตัวนี้ 2 ปลาย เดี๋ยวจัดเตรียม จัดเตรียม จัดเตรียม จัดเตรียมก่อนสิปั่นทุกคนนี่ ฮองข้าวฮองน้ำเนาะ บ่ให้ข้าวมันตกดิน เพราะว่าเสียดายทุกคน ตกหน่อยหนึ่งก็เสียดาย เสียดายได้ข้าวใหม่ข้าวงามนี่ <laughs> คนหลายอยู่ทุกคน โอ้ แดดแฮงขนาดเลย
อันนี้เราคนมาปั่นข้าว
แม่น
ต้องใช้คนหลายเป็นที่หนัก
เฮ็ดแด่บ่เฮ็ดแด่
คนหลายแล้วเฮาเป็นผู้ส่งเอาซะ
แม่น เฮาสิเป็นผู้อันจับกองให้
เฮาเป็นคนปั่นเอง
นี่ล้างข้าวล้างน้ำออกมาทุกคน บ้า หมู่นึงอยู่นี่ก็ยังมาย่างมาบังกล้องหมู่อยู่เนาะ โอ้ ทุกคน แดดฮ้อนขนาดพุ้นนะ เบิ่ง ป๊าด ทุกคนเบิ่งแต่นี่แหละ แจ้งสว่างไปหมดเลยนะ เพราะว่าแดดแฮงขนาดเลยนี่ ทุกคนเบิ่งบรรยากาศพุ้นนะ ภูผาป่าไม้ กลายเป็นไฮ่เป็นสวนหมดแล้วนะคะทุกคนเอ้ย มีแต่สวนยางทุกคนพุ้นนะ ขึ้นไปเทิงพุ้นนะ ไปเทิงพู้นมันจะเป็นสวนยางหมดเลยทุกคน พุ้นนะ พุ้นก็สวนยางหมด พุ้นขึ้นไปเทิงพุ้น ทางนั้นก็เป็นสวนยางอีก รวมๆ ทุกคน แปลงเนี่ยที่เขาเจ้าปลูกใหม่นะ ระดับหลายหมื่นอยู่ทุกคน ประมาณเกือบ 4-5 หมื่นพุ้นบ่ แม่น เพราะว่าบางคนปลูกแบบ 2-3 พัน บางคนแบบ 6-7 พันเนี่ย 4-5 พันพุ้นนะ บางคนก็ 5-6 พัน 6-7 พัน โอ้ หลายแฮงนะ เขาเจ้าปลูกยางปีนี้นะ ความจริงก็ปลูกอันประมาณปีกายเนาะทุกคนเนาะ ปลูกปีกายนี่แหละ แต่ว่าแบบเขาเจ้าก็ปลูกใหม่เด้ แล้วก็ เพราะว่าทางนี้เขาเจ้าหาใกล้มาเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะ หาก็มาปลูกใหม่นี่ หาก็มาปลูกใหม่ช่วงปีกายนี่แหละ แล้วก็ปีนี้ก็น่าจะมีคนไปปลูกอยู่ เพราะว่าดินเขาเจ้าก็ยังมีหลายเนาะทุกคน แล้วก็แบบปลูกใส่แล้วก็เฮ็ดไฮ่ข้าวหยังใส่ซี้นะ แต่ว่าปีนี้บ่ค่อยมีคนเฮ็ดไฮ่ข้าวใส่ฟากนี่หลาย เพราะว่าเขาเจ้าปลูกยางใส่หมดละ ส่วนหลายเฮ็ดข้าวกะ คันถ้าสมมุติว่าเฮ็ดเจ้าหนึ่งสองเจ้าทุกคนเนาะ ถ้าแบบห่างกันหั้นนะ มันกะเฮ็ดให้แบบบ่ได้ข้าว เพราะว่าโตหนูมันจะไปกินของเฮาหมดเนาะ แม่น เนื่องจากว่ามันมีแต่ไฮ่เฮาจังซี้นะ นี่ทุกคน เบิ่งเปิ้นภูนะ ตัดมาที่กองข้าว ป๊าด ทุกคน
70 บ่ 60 บ่
นี่เริ่มละ เริ่มสิปั่นละ ตัวนี้ก็คือใส่เป็นรถอันนั้นเลยทุกคนเนาะ ใส่เป็นอันรถไถเลย ป๊า บักสูงนะ ประมาณฮอด 2 เมตรเพิ่นว่านี่นะ เนาะ ระดับ 2 เมตรทุกคน ต้องได้เปลี่ยนกันเนาะ เพราะว่าขนข้าวนี่มันเมื่อยแฮงเลยทุกคน เมื่อยแฮง ตัวนี้ใส่เป็นรถไถนี่สบายสบาย แบบบ่ต้องย้านว่าสิคาสิเขิเลยทุกคน บืนขึ้นเลยเนาะ
นี่แหละตัวนี้นะ ตัวเดียวนี่นะ
หัวยุ่ง
เออ หัวยุ่ง ตัวเดียวนี่แหละ
ตัวนี้ติ
เขาพ่นนี่แหละ เขาพ่นนี่นะ เบิ่งเขาพ่นแม่น่ะ
อีพ่อโยนตัวนี้นี่แหละตัน
เอาออกเลย
อันนี้พาวัดใช่ไหม พาวัดพูดอะ
มัดนั่นแหละ เขาก็เห็นพ่อโยน
พาวัดไปมันตกอยู่นี่ กูเลยโยนกูนัด มัดเดียวหั่นแหละ บ่มีดอกอยู่หั่นน่ะ
เบิ่งเม็ดข้าวซะแล้วบ่ ถ้าซองมัดก็ไอ้สายเอามาไอ้เนี่ย
เป่าข้าวนี่อันเอามัดเอาเนาะ พอมัดแล้วแกะเอาเนาะ
โอ้
แม่งแท้ นี่ นี่
ເປັນຫຍັງ? ໂອ້ ແຮງຂະໜາດ. ຈັກໃຫຍ່ກວ່າອັນຂໍ້ນັ້ນຫວາ? ຈັກໃຫຍ່ກວ່າຂໍ້ໂຕນັ້ນຫວາ? ຄືວ່າແຮງແທ້ ແຮງຂະໜາດທຸກຄົນ. ປາ ເບິ່ງພຸ້ນນະ ຄືຊິໄດ້ເຟືອງຫຼາຍເນາະ. ພຸ້ນເວີຍ ກິກຈັບໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ນຸ່ງເຄື່ອງກ່ອນ.
ອຸປະກອນມີນາ.
ໂອ້ ງາມ. ນຸ່ງເຄື່ອງກ່ອນ ໄມ່ໄຫວ ແດດມາກ.
ໂອ້ໂຫ โทรศัพท์หนูจะดับแล้วค่ะ มันร้อนค่ะ
ອອກບໍ່ໄດ້.
ຈ້າ. ພຸ້ນນະ ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ ຢູ່
ຟອກໜ້າໄດ໋ ແຕ່ວ່າລາບລະ ເພາະວ່າໜ້າຂຶ້ນສິວ ຟອກບໍ່ໄດ້.
ຟອກ ໄປຂັດໜ້າຢູ່ຫັ້ນ.
ອໍ ວ່າຊິເອົາໄມ້ຟອກໜ້າ.
ອໍ ມັນເອົາເດ້ລະ ຂີ້ຊາຍມັນຢູ່ເດີນ ເບິດຂີ້ຊາຍມັນ.
ແມ່ນ ມັນສະສົມ.
ອ່ະ ໂອ້ ໂທລະສັບຮ້ອນດ້ວຍ.
ໂຍນໄຫວເດ້. ແປັບດຽວນີ້ທຸກຄົນໄດ້ສອງສາມເປົາລະ. ເຂົາເຈົ້າເຮັດເປັນເປົາມັດເນາະ ນີ້ ເຮັດເປັນເປົາມັດກໍຄື ບໍ່ຮູ້ວ່າເປົາເທົ່າໃດທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຕອນມີນາກັບແມ່ປີປັ່ນຫັ້ນແມ່ນເປົາລະ 10,000 ກີບ. ຕອນນີ້ເປົາກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ເທົ່າຂອງແມ່ປີເລີຍ. ອັນນີ້ກໍເຮັດເປັນເປົາມັດຄືກັນທຸກຄົນ. ຖ້າວ່າສົມມຸດວ່າເປັນເປົາອັນນີ້ກໍເປັນເປົາທີ່ ເປົາແບບວ່າເຮົາບໍ່ມັດປາກຫັ້ນກໍໜ້າຈະແມ່ນເປົາ 10 ປາຍພັນກີບເນາະ ແຕ່ວ່າຄັນຖ້າມັດປາກກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາເຈົ້າຊິໄລ່ເທົ່າໃດ. ອໍ ມັນລົ້ມກັບມາທຸກຄົນ ຂາຍເລີຍ.
ກໍມີນາຊິຂຶ້ນມາວັນນີ້ ມີນາເດ້ ນາມາ ເຊື່ອມາ.
ບໍ່ໄດ້ແທ້ວ່າ ຂຶ້ນບໍ່ເຖິງພີ່ນ້ອງ.
ມັນແຮງເລີຍ.
ໂອ້ ເຂົາຈະເອົາເກີບມາໝົດ ປາດຕີນຜູ້ດຽວ.
ມັນເຜີ ເຂົາໄປຫາປາ ເຂົາໄປຫາປາ
ຈະໄປດຳປາ. ໂອ້ ໂອ້ ຍັດຈະບໍ່ທັນເລີຍ. ເພາະວ່າຈັກນີ້ໃຫຍ່ກວ່າຕົວອັນປັ່ນຂອງເຮົາບໍ່? ຈັກນີ້ໃຫຍ່ກວ່າຕົວປັ່ນຂອງເຮົາບໍ່? ໃຫຍ່ກວ່າບໍ່? ໂອ້ຍ ຄົນແດດແຮມຂະໜາດເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ເອົາເກີບຂຶ້ນມານະ.
ຊິໄດ້ເຂົ້າຫຼາຍເປົາເນາະ.
ດຽວຈັ່ງປ່ຽນ ຄັນວ່າໃຜເມື່ອຍແລ້ວກໍລົງໄປກ່ອນ. ລະດັບ 100 ປາຍໄປເລີຍນີ້.
ບໍ່ຮອດ 80 90 ຮອດ ນີ້ແຫຼະ.
ຮອດ ໂອ້ ກອງລອຍນະ ໃຫຍ່ກວ່າຂອງໂຕເຮງກໍນີ້ນະ.
ບໍ່ເຫັນເດ້ ບໍ່ເຫັນກອງເຂົ້າເຈົ້າຂອງ.
ຫວາ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຄລິບຕົວເອງຫວາ?
ບໍ່.
ຕອນຕັດຄລິບບໍ່ໄດ້ເບິ່ງເລີຍ?
ບໍ່.
ປາດ
ເບິ່ງໃນກ້ອງເພິ່ນຊິຮູ້ວ່າມັນໄດ້ສ່ຳເດີ. ເຮັດຫຍັງ? ເຮັດວຽກ.
ລົງມືກ່ອນ. ເຂົາສູ້ຊີວິດຂະໜາດເລີຍ.
ໂຫ ຢຽບຕີນ ເຂົ້າ.
ມັນເຂົ້າບັກໜັກນະ.
ເຂົ້າອັນນີ້
ມັນເຂົ້າໂຄດໜັກເລີຍ ໃຊ່ໄໝ? ເຂົ້າເນັ້ນໆ ມັນເຂົ້າໜັກ.
ຮ້ອນແຮງທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຢູ່ເທິງທີ່ຫຼົບຫຼີກຄາຍເນາະ ມີນາເນາະ. ມັນຫຼີກຄາຍໄດ້ຢູ່.
ຕົວນັ້ນ
ອັນນີ້ວ່າບໍ່ແມ່ນ
ວ່າຟັນເລີຍວ່າ ຢ່າດອກ ເຈົ້າຂອງເຂົາເຈົ້າຄືເດ້ ເຂົາບໍ່ກ່ຽວ.
ໄປ
ຖ້າຕົກອັນນີ້ເຈັບເລີຍ.
ສູ້ ມາເບິ່ງກັນ ມາເບິ່ງບາດຮອດມັນຮອດທາງເຄິ່ງກາງທຸກຄົນ ວ່າຊິໄດ້ເຂົ້າຈັກເປົາ. ອໍ ນະ ໂທລະສັບໂຄດຮ້ອນເລີຍ.
ເອົາມາທຸກຄົນ ອັນເລີ່ມປ້ອນບໍ່ທັນລະ ເລີ່ມປ້ອນບໍ່ທັນລະ ເຮັດໄໝ? ເຮັດຫຍັງວະນີ້? ເຈ ໃຈຫັ້ນກໍໄດ້.
ບໍ່ຫຍັງ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ
ຕາຍ
ໂຕກໍບໍ່ຕາຍດອກ ພິການຊື່
ຍັງໄປຫຼິ້ນບຸນທາດຫຼວງຢູ່.
ໂຕກໍບໍ່ຕາຍດອກທຸກຄົນເນາະ ພິການຊື່. ອູ້ ສູງນະ ຮູ້ສຶກສັ່ນໆເລີຍທຸກຄົນ ຂຶ້ນມາພີ້ນະ. ຈັກກະບັກແຮງ.
ຕາຍແທ້ໆ ມາຕົວນັ້ນນະ ບັກໂດກັດກັດວ່າຕົວເຈັບເລີຍ. ຖ້າທຸກຄົນຟາດເຂົ້າ ເຂົາເຈົ້າໂຄດໜັກເລີຍ ຖ້າມີແຕ່ເຂົ້າເລີຍນະ ໜັກຂະໜາດເລີຍນະ ຂອງແທ້ເລີຍ. ລືມວ່າຊິປ່ຽນເກີບໂບກ ວ່າຊິປ່ຽນເກີບໂບກ ລືມປ່ຽນ ແຮມຕີນຂະໜາດເລີຍ. ຂໍອະໄພທີ່ພູດໄມ່ເພາະນະຄະ.
ກອງເຂົ້າໂຄດໄດ້ຫຼາຍເລີຍ.
ແມ່ນ ແປັບດຽວແມ່ນແຕ່ເຂົ້າບັກຫຼາຍແລ້ວ ຟາດເຂົ້າໜັກໜັກ.
ກໍຍັງວ່າເຂົ້າອັນນີ້ເຕັມເມັດເຕັມໜ່ວຍເບິ່ງແມ່.
ແມ່ນ.
ອ້າວ ເບິ່ງມັນເຫ່ຍນີ້ນະ ເສຍດາຍຂະໜາດ.
ໂອ້ ດຽວກໍລົງອັນຄືເກົ່າ. ເອົາມາທຸກຄົນ ດຽວເຮັດວຽກຊ່ອຍເຂົາເຈົ້າກ່ອນເນາະ. ດຽວເຮົາມາຖ້າເບິ່ງກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ດຽວໃຫ້ມັນຫຼຸດລົງອີກຈັກໜ້ອຍ ແລ້ວດຽວມາເບິ່ງປະລິມານເຂົ້າກັນວ່າຊິໄດ້ຈັກເປົາ.
ປ້າ ທຸກຄົນ ກ້ອງມີນາຄືແຈ້ງແຕ່ຫາແທ້ວະ. ອ້າວ ອີອາເປ ອີອາເປ ອີອາເປ. ເອີ ຂຽວເອສ <laughs> ນ້ອງຍິງໄໝຄະ? ຄຸນເຂົ້າກັນໄດ້ຫຼາຍກະສອບເຕີບ. <laughs> ເຫັນມື ເຫັນມື ເຫັນມື. ໜ້າສົງສານ. ເລີ່ມລົງຮອດກອງໜຶ່ງລະ. ປ້າ ທຸກຄົນ ເພິ່ນຄືຊິໄດ້ເຂົ້າຫຼາຍນີ້ແຫຼະ. ໜ້າຄືຊິໄດ້ ເພິ່ນຄືຊິໄດ້ເຂົ້າຫຼາຍເປົາເນາະ. ຮ້ອນ ບໍ່ ບໍ່ ເອົາອອກ. ຕ້ອງເອົາມັນພັນຄໍຫັ້ນແຫຼະ ຈຶ່ງຄື. ຮ້ອນນະ ໜ້າແດງບໍ່? ຮ້ອນມາກຄ່ະທຸກຄົນ.
ຕອນນີ້ລົງມາລຸ່ມແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ພັກຜ່ອນກິນນ້ຳແປັບໜຶ່ງ. ຮູ້ສຶກເລີຍວ່າຊິເປັນລົມນະ ເພາະວ່າຫັນຊ້າຍຫັນຂວາ ຫັນຊ້າຍຫັນຂວາ ທຸກຄົນ ລະຮ້ອນຢືນຂຶ້ນຫັ້ນນະ. ດີແຕ່ບໍ່ໂງ່ຍຕົກກອງເຂົ້າ ເພາະມັນແດດຮ້ອນແຮງອະ ມັນແດດຮ້ອນແຮງ ແລ້ວກະອັນ ນີ້ນະ ພັດແບບເຮັດໄວໄງທຸກຄົນ ມັນເຮັດໄວ ແບບວ່າເຮົາຄິ້ມໄປໄວຫັ້ນນະ ກົ້ມເງີຍ ກົ້ມເງີຍ ກົ້ມເງີຍຈັ່ງຊີ້ນະ ມັນກໍເລີຍວ່າວິນຫົວເລີຍ. ຕອນນີ້ເຂົ້າທຸກຄົນໄດ້ເທົ່ານີ້ລະ. ປີກາຍຍັງບໍ່ແມ່ນ 90 ປາຍຮ້ອຍບໍ່ທຸກຄົນ. ປີນີ້ນີ້ຢ້ານແມ່ນແບບເຂົ້າໃຜກະຫຼຸດນະທຸກຄົນ ປີນີ້ນະ ບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງ ຮູ້ສຶກວ່າເຂົ້າຊິຫຼຸດ.
ບໍ່ແມ່ນເປົາຂຽດເມື່ອກີ້ນີ້ຕິ ລະລົງເອົາໄປໃສ່ຕິ. ໂອ້ ເປົາເກົ່າເດນີ້ເນາະ ເປົາເຂົ້າເກົ່າປີກາຍເດນີ້. ທຸກຄົນເບິ່ງລົມຫັ້ນນະ ຈັກໜ້ອຍກໍລົມມາທາງນີ້ ຈັກໜ້ອຍກໍລົມໄປທາງນັ້ນ. ອັນບ້ານມີນາທຸກຄົນລືມເລີຍ ມີນາລືມເວົ້າ ແຕ່ກໍຄືມັນໃຊ້ໂຕນ້ອຍປັ່ນ ແລ້ວແບບມັນໄດ້ ອັນເຮົາໄດ້ປູຜ້າ ແລ້ວເຮົາໄດ້ເຄ່ຍເຟືອງຖິ້ມນະທຸກຄົນ. ໂຕນ້ອຍນະ ປາດ ເຄ່ຍເຟືອງຫັ້ນນະ ເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ແບບໂຄດທຸກເລີຍທຸກຄົນ ໂຄດຍາກເລີຍຫັ້ນນະ ແບບທໍລະມານ ແບບວ່າເຮົາໄດ້ເຄ່ຍຟຶດໆໆ ໄດ້ໃຊ້ແຮງຕະຫຼອດຊີ້ນະ. ຖ້າສົມມຸດວ່າເຟືອງມັນກອງໃຫຍ່ແລ້ວເນາະ ແລ້ວມັນຢູ່ໄກຊີ້ນະ ເຮົາຕ້ອງແບບໄດ້ຫ້ອມໆ ແລ້ວກໍຟຶດອອກໄປໄກໆຊີ້ນະ. ເມື່ອຍຂະໜາດເລີຍທຸກຄົນ ແບບຕ້ອງໄດ້ອັນ ເອົາໄມ້ທີ່ແບບມັນເປັນແງ່ມສອງແງ່ມຫັ້ນນະ ກໍມາຄອດຖິ້ມ ຄອດຖິ້ມຊີ້ນະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າອັນໃຜເຄີຍເຮັດບໍ່ເນາະ. ໃຊ້ແຕ່ນ້ອຍແລ້ວເຮົາໄດ້ເກາະເຟືອງຖິ້ມຫັ້ນນະ ໂຄດທໍລະມານເລີຍທຸກຄົນ. ແບບເຮົາເມື່ອຍ ຮ້ອນຊິເຊົາກໍບໍ່ໄດ້ເຊົາເນາະ ຕ້ອງໄດ້ແບບເຮັດ ເຮັດຈົນແບບວ່າອັນຈັກມັນບໍ່ໄຫວແລ້ວ ແບບໄດ້ພັກຈັກ ແລ້ວເຮົາຈະໄດ້ເຊົາພ້ອມຈັກຈັ່ງຊີ້ນະ. ເມື່ອຍເຫຼືອເກີນເລີຍ ແລ້ວກໍນານແລ້ວອີກ ເພາະວ່າຈັກນ້ອຍເນາະ ກໍໄດ້ເອົາເຂົ້າແບບອັນມັດນ້ອຍໆ ຄົນແບບໄດ້ກຳໄດ້ຫອບໃສ່ເອົານະ ຫອບຍັດເທື່ອລະໜ້ອຍ ເທື່ອລະໜ້ອຍ. ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ຖືວ່າໄວຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າຫຼາຍຄົນຫັ້ນນະ. ທາງນີ້ກໍລຸບລົງຫຼາຍລະ ຍັງແຕ່ພຸ້ນ ຈອມພູສູງໆຫັ້ນ. ຮ້ອນຂະໜາດ ເຮັດວຽກເມື່ອຍໆ ຮ້ອນ ແລ້ວມາກິນຮ້ອນ ກິນນ້ຳເຢັນໃສ່ທຸກຄົນເລີຍ ຮູ້ສຶກວ່າຊິເປັນໄອ <laughs> ຮູ້ສຶກວ່າຄືແບບເມື່ອຍໆຫັ້ນນະ. ດຽວມີນາພັກຜ່ອນອີກຈັກໜ້ອຍ ແລ້ວກໍຊິຂຶ້ນໄປຊ່ອຍເພິ່ນອີກເນາະ ເພາະວ່າມັນເລີ່ມເມື່ອຍແລ້ວ ມັນແດດແຮງ. ສາຍພານຕີໜ້າຜາກ
ສາຍພານນີ້ໜ້າຜາກ
ບໍ່ເຫັນຫວາ? ໂອ້ ທຸກຄົນ ດຽວພັກຜ່ອນແປັບໜຶ່ງກ່ອນ. ນີ້ ເສັດຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ. ຮ້ອນຂະໜາດໃດທຸກຄົນເອີຍ ຮ້ອນ. ຟາດເຂົ້າ ມັດເຂົ້າ ເຂົາເຈົ້າຫັ້ນໂຄດໜັກເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ເຫາະເຂົ້າແລ້ວກະເອົາໄປເທໃສ່ເນາະ ເສັດຮຽບຮ້ອຍລະ. ໂອ້ ເກືອບຕາຍທຸກຄົນ ເມື່ອຍເດ້ ຊິເປັນວິນເລີຍ. ທຸກຄົນເບິ່ງກອງເຟືອງ ຕໍ່ແຫ່ເລີຍເນາະ ກອງເຟືອງແບບເພິ່ນລ້ຽງງົວເດ້ຫັ້ນນະ ລ້ຽງງົວລ້ຽງຄວາຍເດ້ ກອງເຟືອງ.
แถว 10 เนาะ ทุกคน เขาจะไล่ เอ้ย เขาจะมาแถว 10 มาไล่กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ 130 ພຸ້ນນະ. ນີ້ 100 ປາຍລະ ຢູ່ນີ້ 128 ນັ້ນກໍໄດ້ ຢູ່ນີ້ 128 ລະນີ້ນະ. 120 ເອັດ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເจ็ດ ແປດ ເອົາເບິ່ງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າເດ້ 129 ເປົາ 30 ໄປເລີຍນີ້ 130 ແຖວລະ 10 ເລີຍເນຍ ເຊີນັບເບິ່ງແມ່ນ 10 ປາຍແຖວ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ນັບເປົານີ້ເລີຍນະ. 110 120 ໃນ 130 ກັບຫັ້ນ. ປີກາຍນີ້ໄດ້ເທົ່າໃດກໍ
ປີກາຍນີ້
ແມ່ປີເນາະ ປີກາຍປີເຮັດເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ປີກາຍນີ້ອັນທຳແບບທຳໄທນີ້ 120
120 ອ່ະ ປີກາຍ. ໂອ້ ປີກາຍໄດ້ 120 ປີນີ້ໄດ້ 130 30 ປາຍ ປາຍກໍປະມານເປົາໜຶ່ງ ສອງເປົາແລ້ວເນາະ. ປີນີ້ໄດ້ໜ້ອຍກວ່າ.
ປີກາຍນີ້ໃຫ້ມາແລ້ວໄດ້ອັນ
ໂອ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ມັດເທື່ອແມ່ນບໍ່ປີກາຍ? ປີນີ້ເຂົ້າໃຜກະຫຼຸດເນາະ. ປີນີ້ເຂົ້າໃຜກະຫຼຸດທຸກຄົນ. ປີກາຍນີ້ກໍຄື 120 ກໍຄືເປົາຍັງບໍ່ທັນເຕັມເນາະ. ປີກາຍນີ້ 120 ຍັງບໍ່ໄດ້ມັດ. ປີກາຍ 120 ຍັງບໍ່ໄດ້ມັດທຸກຄົນ ຍັງເຕັມຢູ່ເນາະ. ອັນນີ້ແຕ່ວ່າ 130 ໄດ້ມັດລະ. 130 ໂອ້ ກໍໄດ້ຫຼາຍຢູ່. ຈັກຄົນນີ້ປັນກັນນີ້ ບໍ່ ໄອ້ແກ້ວ? ຈັກເຈົ້ານີ້ປັນກັນນີ້ ຈັກເຈົ້ານີ້ ເຮັດນຳກັນແບ່ງ ແມ່ນບໍ່? ແບ່ງກັບເຈົ້າຂອງເພິ່ນ.
142.
ປັນ ມີແຕ່ປັນກັບເຈົ້າຂອງເພິ່ນເນາະທຸກຄົນ ແບບເຮັດລະປັນກັນຫັ້ນ. ໄດ້ 120 ປາຍ 130 ປາຍ ເປົາປາຍກໍປະມານສອງເປົາໄປແຫຼະ ສອງເປົາສາມເປົານີ້ລະທຸກຄົນ. ໂອ້ ຖືວ່າໄດ້ຫຼາຍຢູ່ເດ້ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າວ່າມັນຫຼຸດປີກາຍເນາະ ວ່າປີກາຍນີ້ແມ່ນ 120 ເປົາບໍ່ໄດ້ມັດຊີ້ຫວາ ແບບເປົາບໍ່ໄດ້ມັດກໍຄືແບບລາກມາລະເຕັມເລີຍນະທຸກຄົນ.
32.
ແລ້ວເຮົາຈັ່ງມາປັ້ນ ມາປັ້ນເອົາ ເຮົາຈັ່ງມາປັ້ນ ຕັກປັ້ນ ຕັກປັ້ນເອົາຫັ້ນນະ. 132.
52 ติ 33 อยู่ไส เป่านั้นบ่เต็ม 133 ซะบ่
แม่นแล้ว 133 เป่า
120 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 เอ้า 133 ซะบ่
เขาให้ได้ 90 ปีกายนี้ได้จักเป่าไอ้ดาว เขาได้ 90 ปีกายนี้ได้ ได้ 120 ไป 2 ปัน
ได้ 120 เป่า
แล้วก็ยืนอยู่สิจังดี
ได้ 120
ไล่ก่อนเนาะ แต่ซ้ำเดียว
บ่ ซ้ำเดียวหรือหลุดนี่เฮางงหมดแล้ว ผู้หนึ่งว่าหลุด
ปีกายนี้ 120 ปีนี้ 130 ปลาย
อ๋อ แม่น 100 เพิ่นว่า 120 แล้วบ่ได้มัดเสีย เพิ่นว่าหั่นน่ะแม่นบ่ 120 แต่ว่าเต็มเป่า เข้าใจบ่ 120 บ่ได้มัด
อันนี้มัดเนาะ ก็ซ้ำๆ เดียวเนาะ ปีกายน่ะ ไว้เฮ็ดแล้วอะไรเจ้าของนานี่มันน้อย น้อยก่อนปีกาย
เฮาว่าคันว่า คันสมมุติว่าเต็มนี่ เฮาว่าน้อยเด้ เฮาว่าปีนี้นี่หลุด เฮาว่านี่
แถวที่ 10
น่าจะหลุด เพราะว่าเต็มเลยทุกคนค่ะ ถ้าสมมุติเป่าบ่มัดก็คือเต็มเลย เต็มป้าลางมาเลย แล้วเฮาจะมาแบ่งตักใส่อีกเป่าเอา ข้าวก็คือมีสองแนวทุกคน มีสองแนว แนวอันนี้เด้ ตัวนี้นี่เป็นแนวที่สอง ข้าวแดงๆ ทุกคน นี่ข้าวแดงๆ เลย ตัวทำอิดให้มันข้าวเหลืองๆ อยู่ คือข้าวไก่น้อย บ่แม่นหวา ปี <coughs> เขาจะใส่สองแนวทุกคน แต่ว่ากองนำกันเนาะ มีนาก็ยังงงอยู่ มีนาจับอยู่ เขาจะว่า ตัวนี้ยังบ่เอาเทื่อ เอาเบิ่งแล้วมันเข้าคนละแนวกัน รถนี่แล้ว เดี๋ยวเขาจะสิมาไล่กันเนาะ เดี๋ยวมาถ้าเบิ่งว่าเขาจะสิไล่เป่าเท่าใด คนก็หลายอยู่ทุกคนเลย หลายมือหลายอัน เดี๋ยวมาถ้าเขาจะไล่เบิ่งเนาะว่าสิได้ซื้อเป่าเท่าใด
30 พุ้นน่ะ
130
30
ปันสามก็
ปันกับพอดี
อ่านบ่ดูได้เท่าเด้อ เอาเข้า
สาม สามสี่ 12
โอ้
ได้พุ่น 44 เป้า เหลือเป้าหนึ่งบ่ว่าแหละ
สามสี่ 12 เลย
ทอนข้าวปลูกว่ะ
บ่ทอนกับปีกายกะ เอาเหลือสามเป้าก็เฮาเข้ามาเลยก็
อันนี้ก็ห้านแต่ 130 หั่นเอง นี่ไปฮอดล้านฮอดแสนไปแล้วบัดนี้
<laughs> ล้านเป้า
30 ห้าน
สาม นี่ ได้พุ่น 43 เป้า
เอาแบบ
ได้จับสี่สาม
ไอ้ฮดเอาสองส่วน
อันนี้ส่วนหนึ่ง แล้วเพิ่นไล่ให้เป็นสามสินี่
เอ็ดคันปันเครื่องนี่ผู้จ้างเอ็ดหันลุกทืน
เนาะ
แม่นๆ
ตายแล้วก็เนาะ
ค่าจ้างมันแพง
ค่าจ้างเหื่อแห้งอีก
บ่ว่าแพงในซุมื้อนี้ จ้าง 200,000 มาเกี่ยวข้าว เขาก็ยังบ่อยากมา
ได้กินแล้วเนาะ 40 ปลาย
โอ้ แบกโจหมดเอ็ม แบกหมดแดง
ป้าเบิ่งนะพุ่นน่ะ จะลวดว่าแม่นหยังวะ บ่เห็นอันนี้เด้
บินบุญ
รถบินบุญนี่ทุกคน เขาเจ้าถ้ากินข้าวกันเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาตูดกัน มื้อนี้เฮาสิมาตูดกินข้าวกัน ฮ้อนแฮงทุกคนเอ้ย ถ้าเขาเจ้านับข้าว เขาจะเอาเป่าเท่าใดก่อนแม่เต้า
มาบ้านนะ
เป่า 10,000
โอ้ เป่ามัด 10,000 หมดเนาะ คันว่าเป่าอันเต็มแล้วมัน 10 ปลายพันแม่นบ่
12,000
โอ้ 12,000
ล้านสาม สามเป่าของบุรุษเด้อ
ล้านสาม
สามเป่ารุดเด้อ
จ่ายเคิ่งหวา ปันเคิ่งกันหวาจ่ายหั้นนะ
ปันเสียเหือมัน
โอ้ เสียไผมันแม่นบ่ โอ้
ของแม่หั้น 40 กับ
400,000 ปลายเนาะ เพิ่นหั้น 80 ปลายเห็นบ่
เดี๋ยวนั่งถ้าพักผ่อนแป๊บหนึ่งทุกคนเนาะ ตอนนี้เฮากำลังถ้ากินข้าว ก็คือถ้าตำบักหุ่ง <laughs> แม่น มาปูกินข้าวอยู่ฮ่มนี้ทุกคน เย็นๆ เลย เพราะว่าฟ้าลมวอยๆ แต่คลิปนี้มีนาสิได้ขอตัวลาไปก่อนละเด้อ จั่งใดก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้มีนาขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย